5 อันดับผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่มี Market Share มากที่สุดในโลกในช่วงต้นปี 2024 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดต ในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเผยอันดับผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่มี Market Share มากที่สุดในโลก ซึ่งสถิตินี้นะครับ มีการนับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปี 2024 นี้ อย่างที่เราเคยอัปเดตไปก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆค่ายนะครับก็มีการพัฒนาแบตเตอรี่รถยนต์ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทนทานต่อการใช้งานนะครับ รวมถึงการเก็บประจุไฟฟ้าที่ดียิ่งขึ้นทำให้รถยนต์ไฟฟ้านะครับสามารถวิ่งได้ไกลขึ้น เมื่อเทียบกับน้ำหนักของแบตเตอรี่ ส่วน 5 อันดับผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในโลก ในช่วงต้นปีนี้จะเป็นใครบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับ 5 SK On จากเกาหลีใต้สำหรับตัว SK On นะครับน่าจะแยกออกมาจาก SK Innovation แล้วนะครับ เพื่อพัฒนาความสามารถในการผลิตแบตเตอรี่ โดยบริษัทใหญ่ของ SK นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันด้วย ซึ่งมีบริษัทในเครืออีก 95 แห่งภายใต้แบรนด์ SK ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ของ SK นะครับ เท่าที่ทราบก็น่าจะมีแบรนด์ Ford และ BMW สำหรับ Market Share ของ SK On นะครับ ก็จะอยู่ที่ 4.8% ของผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งล่าสุดนะครับ ทาง SK On ก็ได้พัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid Electrolyte ที่มีความสามารถในการนำไฟฟ้าสำหรับลิเธียมไอออนแบบ Top Level ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากจะช่วยปรับปรุงคุณภาพของการนำไฟฟ้าสำหรับลิเธียมไอออนยังทำให้อากาศมีเสถียรภาพมากขึ้น จากการปรับวัสดุเติมแต่งในวัสดุอิเล็กโทรไลต์ Solid State ที่ประกอบด้วยลิเธียม แลนทานัม เซอร์โคเนียม ออกซิเจน อีกทั้งทาง SK On นะครับยังมีการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ทั้ง 2 ประเภทนั่นก็คือแบตเตอรี่แบบ Composite Oxide โมเลกุลสูง และแบตเตอรี่แบบซัลไฟด์ที่ประกาศจะคลอดแบตเตอรี่ต้นแบบ 2 แบบนี้นะครับภายในปี 2026 และมีการวางจำหน่ายในปี 2028 อันดับ 4 นะครับ นั่นก็คือ Samsung SDI ซึ่งแบตเตอรี่ของ Samsung นะครับ ผลิตให้กับรถยนต์แบรนด์ Hyundai Fiat และ BMW ซึ่งล่าสุดนะครับ ทาง Samsung ก็ได้ประกาศความร่วมมือกับทาง Tesla ในเรื่องของ Smart Thing Energy ทั้งระบบแบตเตอรี่สำหรับใช้ในบ้าน อุปกรณ์แปลงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบ Wall Connector และรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งระบบ Smart Thing Energy นะครับ จะทำให้มีความครอบคลุมสำหรับการเชื่อมต่อที่ไกลมากขึ้น ผ่านระบบ IoT หรือ Internet of Things และสำหรับ Market Share ของ Samsung SDI นะครับ ในระดับโลกอยู่ที่ 5.1% อันดับ 3 นั่นก็คือ LG Energy Solution ผู้ผลิตแบตเตอรี่และเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ ผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าในค่าย Honda และ General Motors รวมถึงพัฒนาระบบแบตเตอรี่ไฟฟ้าให้กับ Nissan Toyota โดยส่วนแบ่งการตลาดของ LG Energy Solution นะครับจะอยู่ที่ 13% อันดับ 2 BYD ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์สัญชาติจีน ซึ่งล่าสุดนะครับทาง BYD นะครับก็ได้มีแผนผลิต Blade Battery Generation 2 แล้วนะครับ คุณหวังเฉินฟูประธาน BYD นะครับก็ได้เปิดเผยถึงการพัฒนาแบตเตอรี่ใหม่ ว่าแบตเตอรี่แบบ Blade Battery Generation 2 จะมีขนาดเล็กกว่า เบากว่าและทนทานกว่าเดิม และยังมีการจัดการพลังงานที่ดีขึ้นสำหรับแบตเตอรี่รุ่นที่ 2 นี้ สำหรับเป้าหมายของ Blade Battery Generation 2 นะครับ อาจจะไม่ใช่เพียงเรื่องของระยะทางในการวิ่งนะครับ แต่ว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย และการจัดการด้านพลังงานนะครับของ Blade Battery Generation 2 ที่ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องสัมพันธ์กับระบบของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนั้นๆนะครับในเรื่องของการจัดการพลังงาน และท้ายที่สุด Blade Battery Generation 2 อาจจะส่งผลให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าถูกลง และช่วยให้ BYD นะครับมีเป้าหมายในการขายรถยนต์ไฟฟ้า NEV ในราคาที่ต่ำกว่าเดิม ซึ่งอาจจะได้เปรียบในเรื่องของสงครามราคาอีกครั้ง โดยส่วนแบ่งการตลาดของ BYD นะครับสำหรับต้นปี 2024 จะอยู่ที่ 15.4% และอันดับหนึ่งเป็นของ CATL โดยตอนนี้นะครับทาง CATL ก็ได้พัฒนาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างชิหลินและเฉินซิง Plus ที่สามารถชาร์จเพียง 10 นาทีนะครับ ก็วิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และทาง CATL นะครับยังเปิดเผยว่าจะลดต้นทุนสำหรับเซลล์แบตเตอรี่ LFP ต่อกิโลวัตต์อาวให้ได้สูงสุดถึง 50% ภายในช่วงกลางปี 2024 นี้ และนอกจาก CATL จะเปิดตัวแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่แล้ว ยังมีการโชว์กระบวนการรีไซเคิลแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ให้กลับมาใช้ใหม่บนท้องถนนได้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่เก่า เพื่อประเมินว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับจะนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่านำมารีไซเคิลได้หรือไม่ อย่างเช่น การเก็บพลังงานสำรองสำหรับโซลาร์เซลล์แบบ on-grid หรือในเคสการใช้งานอื่นๆ ส่วนแบตเตอรี่ที่ไม่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้นะครับ ก็จะมีการรีไซเคิลโดยจะทำการแยกชิ้นส่วน โดยทาง CATL นะครับ มีเทคโนโลยีรีไซเคิลชั้นนำอย่าง Directional Recycling Technology หรือว่า drt สำหรับการแปรรูปแบตเตอรี่เหล่านี้ เพื่อใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่คุณภาพสูง ซึ่งจะมีการสกัดแร่ธาตุอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว ซึ่งจะสามารถ recover ตัวลิเธียมนะครับได้ถึง 91%ส่วนแร่นิกเกิลโคบอลต์รวมถึงแมงกานีสนะครับ จะสามารถ recover ได้ถึง 9.6% ซึ่งแร่ธาตุที่นำกลับมาใช้ใหม่เหล่านี้นะครับ ก็มีคุณภาพไม่แพ้กันเลย เมื่อเทียบกับแร่ธาตุที่ได้จากการถลุงจากเหมือง และการรีไซเคิลรวมถึงผลิตแบตเตอรี่ จากวัสดุรีไซเคิลแล้วติดตั้งบนรถยนต์ไฟฟ้า EV มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ และส่งเสริมการเดินทางแบบ Green Journey การรีไซเคิลแบตเตอรี่แล้วนำมาผลิตใหม่ผ่านเทคโนโลยีชั้นนำในอุตสาหกรรมจะสามารถมั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ที่ทำการรีไซเคิลแล้ว และเป็นแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัยสูง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การรีไซเคิลแบตเตอรี่ 1 ตัน จะสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง 3 ตัน เปรียบได้กับการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ 300 ต้นใน 1 ปี ระบบรีไซเคิลนะครับจะช่วยให้อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ลดการพึ่งพาแหล่งวัตถุดิบจากการขุดเหมืองน้อยลง ลดในส่วนของ carbon footprint และสำหรับ Market Share ของ CATL นะครับในช่วงต้นปี 2024 นี้จะอยู่ที่ 37.7% สำหรับในช่วงต้นปีนี้นะครับ การใช้แบตเตอรี่ทั่วโลกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV จะอยู่ที่ 216.2 กิกะวัตต์อาวซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 21.8%นะครับ จาก 177.6 กิกะวัตต์อาวในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว และสำหรับอันดับหนึ่งอย่าง CATL นะครับ มีการติดตั้งแบตเตอรี่อยู่ที่ 81.1 กิกะวัตต์อาวซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 30%จากปีก่อน ส่วนทาง byd นะครับ มีการติดตั้งแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ 33.2 กิกะวัตต์อาวนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 18.3%จากปีก่อน ในขณะที่ LG Energy Solution นะครับ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 7.8%ส่วนอันดับอื่นๆนะครับ อย่างอันดับ 6 Panasonic มีส่วนแบ่งการตลาดโลกอยู่ที่ 4.7%นะครับ อันดับ 7 CALB มีส่วนแบ่งการตลาดสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ 4.3%อันดับ 8 Eve Energy มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 2.3%อันดับ 9 Gotion High-tech มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 2.2%อันดับ 10 Sunwoda มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 2%และอื่นๆนะครับอยู่ที่ 8.7%ซึ่งก็ถือว่านอกจากเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือด เรื่องของแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็มีการแข่งขันอย่างดุเดือดด้วยเช่นกัน หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้